จริงๆเราเป็นคนถนัดซ้ายนะตั้งแต่จำความได้เราก็ใช้มือซ้ายมาตลอดตอนเด็กยายจับเราฝึกเขียนมือขวาหนักมากเพราะเขามองว่าการที่เราถนัดคนละข้างกับคนส่วนใหญ่จะทำให้เราเรียนหนังสือไม่ได้หรือว่าเรียนหนังสือช้ายังไงก็ตามสุดท้ายยายก็ทำไม่สำเร็จไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนเราก็ใช้มือขวาไม่ถนัดในขณะที่พ่อแม่เรามองว่าจะถนัดข้างไหนก็ไม่สำคัญอีกอย่างเขาได้ยินมาว่าคนถนัดซ้ายมักมีพรสวรรค์แล้วก็ฉลาดกว่าก็เลยคิดว่าปล่อยให้ถนัดซ้ายไปดีแล้ว พอเป็นแบบเนี้ยเราก็เลยสงสัยมาตั้งแต่เด็กว่าอ้าวทำไมกูเป็นคนส่วนน้อยวะทำไม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรถึงถนัดขวาแล้วทำไมคนไม่ถนัดขวากับซ้ายในอัตราที่พอๆกัน สิ่งที่น่าสนใจอ่ะคือในปัจจุบันมนุษย์เป็นสัตว์ตระกูลวานรที่ถนัดมือข้างใดข้างหนึ่งไปทางเดียวกันชัดเจนที่สุดลิงชนิดต่างๆแล้วเอาจริงก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเกือบทั้งหมดดูจะไม่ได้มีมือข้างที่ถนัดหนักไปข้างเดียวเท่าคนแต่ที่เราบอกว่าในปัจจุบันน่ะเพราะว่าในอดีตมีหลักฐานว่าบรรพบุรุษและญาติวานรของเราส่วนมากก็ถนัดขวาแล้วทั้งเนี้ยต่อจากเนี้ยเราจะเรียกสัตว์ตระกูลมนุษย์ทั้งหมดว่าฮอมินินเพราะเป็นคำที่นักโบราณคดีใช้กันแล้วอย่างมันสั้นดี เมื่อไม่นานมาเนี้ยนักโบราณคดีใช้รอยขีดข่วนที่ฟันเพื่อชี้วัดว่าเจ้าของฟันถนัดมือข้างไหนเพราะว่าเวลาฮอมินินใช้เครื่องมือหินขัดหนังสัตว์หรือว่าตัดชิ้นเนื้อเขาต้องใช้ฟันคาบหนังหรือเนื้อไว้ให้อยู่กับที่ทีเนี้ยถ้าทำแบบนี้บ่อยๆบางครั้งเครื่องมือจะฉลับขูดฟันเป็นรอยเฉียงไปทางใดทางหนึ่งไม่ขวาไปซ้ายก็ซ้ายไปขวาขึ้นอยู่กับใช้มือข้างไหนจับปรากฏว่าจากตัวอย่างฟอสซิลทั้งหมดมีฮอมินินถนัดขวาถึงห้าสิบตัวแต่ถนัดซ้ายแค่สี่ตัวฟอสซิลที่เก่าที่สุดในบรรดาตัวอย่างพวกนี้เป็นของโฮโมฮาบิลิสที่มีอายุถึงหนึ่งล้านแปดแสนปีแสดงให้เห็นว่าการถนัดขวาอยู่คู่กับสัตว์ตระกูลมนุษย์มานานนอกเนี้ยรอยพิมพ์รูปมือในถ้ำซึ่งเป็นฝีมือของมนุษย์ยุคโบราณยังเป็นมือซ้ายซะเกือบหมดแปลว่าคนที่ทำรูปพวกนี้ต้องเอามือซ้ายทาบผนังถ้ำแล้วเป่าหลอดพ่นสีใส่ด้วยมือขวาที่ถนัดทีเนี้ยต้องเข้าใจว่าแต่ก่อนตอนที่ความเข้าใจเรื่องความถนัดของการใช้มือของสัตว์ยังจำกัดนักวิทยาศาสตร์จำนวนมากคิดว่าการถนัดข้างเดียวกันเกือบทั้งสปีชีส์เป็นปรากฏการณ์ในโฮโมเซเปียนเท่านั้นแล้วก็เข้าใจว่าสัตว์อื่นรวมทั้งลิงถนัดซ้ายกับขวาพอๆกันเขาก็เลยมองว่าที่มันเป็นเฉพาะกับมนุษย์อะเพราะคนมีความสามารถในการใช้เครื่องมือรวมทั้งความสามารถในการสร้างภาษาที่สูงกว่าสัตว์อื่นหลายคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างว่าสมองซีกซ้ายควบคุมร่างกายซีกขวาส่วนสมองซีกขวาควบคุมร่างกายซีกซ้ายดังนั้นน่ะการที่สมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับการใช้เครื่องมืออยู่ทางซ้ายก็เลยน่าจะทำให้มนุษย์ใช้มือขวาถนัดกว่า นอกเนี้ยสมองส่วนที่เกี่ยวกับภาษาก็อยู่ทางซ้าย ซึ่งเป็นส่วนที่ทำงานหนักมาก เนื่องจากภาษาเป็นส่วนที่ใช้กำลังสมองสูง สมองซีกซ้ายจึงมีนัยสำคัญกว่าซีกขวาในบางแง่ ก็เลยขับเน้นความถนัดขวาเข้าไปอีก หรือก็คือการที่สมองสองข้างทำหน้าที่ไม่เหมือนกัน ก็ทำให้มือสองข้างถนัดคนละอย่างด้วยเช่นกัน แต่พอมีงานวิจัยใหม่ๆ มาขึ้นเรื่อยๆ ในปัจจุบันก็ไม่ใช่ว่านักวิทยาศาสตร์ทุกคนจะมองว่านี่เป็นเรื่องพิเศษ หรือว่าแม้แต่เฉพาะกับมนุษย์ หนึ่งคืองานวิจัยเมื่อไม่นานมานี้ชี้ว่าการใช้ภาษาและความถนัดของมือ ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันอย่างมีนัยสำคัญ สองคือจริงอยู่ที่เมื่อกี้เราบอกว่าสปีชีส์ลิงส่วนใหญ่ไม่ได้มีมือข้างที่ถนัดชัดเจน แต่อย่าลืมว่าเวลาเราจะดูว่ามีคนถนัดขวากี่คน เราจะใช้วิธีถามเอาใช่ปะคุณถนัดซ้ายหรือขวาอะไรก็ว่าไป แล้วคนส่วนใหญ่ก็จะรายงานว่าตัวเองถนัดมือข้างไหนตามความคล่องแคล่วในการใช้เครื่องมือ เช่นการเขียนด้วยปากกา ในขณะที่เวลาเราจะดูว่าลิงถนัดข้างไหนมากกว่ากัน เราถามลิงไม่ได้ เราต้องใช้การสังเกตเอา มันจึงไม่แฟร์ที่จะด่วนสรุปว่าลิงไม่มีมือข้างที่ถนัดชัดเจนเหมือนมนุษย์ ถ้าเราจำกัดขอบเขตการสังเกตการให้เหลือแค่การใช้เครื่องมือ ลิงก็ถนัดขวามากกว่าเหมือนกัน บางวิจัยอ่ะชี้ว่าลิงชิมแปนซีถนัดขวาถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กอริลลา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกเนี้ยการถนัดร่างกายซีกใดซีกหนึ่ง ยังเป็นสิ่งที่สามารถพบได้ในสัตว์หลายชนิด ตั้งแต่ไก่นกพิราบไปจนถึงปลา จึงมีสมมุติฐานหนึ่งว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่พิเศษอะไร แต่เป็นสิ่งที่มีมาตลอดในวิวัฒนาการสัตว์ประเภทมีกระดูกสันหลัง และการแบ่งงานกันทำของสมองสองซีกก็ไม่ใช่สิ่งที่มีเฉพาะในคน เพียงแต่ว่ากิจกรรมของมนุษย์มีการใช้เครื่องมือมากกว่า เราก็เลยเห็นความถนัดของร่างกายซีกใดซีกหนึ่งชัดกว่า สรุปคือนักวิทยาศาสตร์กลุ่มนี้คิดว่าเราไม่ควรด่วนสรุปว่าการถนัดขวาเกิดจากลักษณะพิเศษของมนุษย์ หรือแม้แต่เกิดจากสมอง แต่ก็ยอมรับว่าความพิเศษของสปีชีส์เราอะทำให้การถนัดขวาไปสุดทางกว่าชาวบ้าน ดีทริช สเตา นักโบราณคดีจากมหาวิทยาลัยเอมอรีบอกว่ามันอาจจะพูดไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเราถนัดขวากว่า เพียงแต่มนุษย์อะแบ่งหน้าที่ระหว่างมือสองข้างเป็นกิจลักษณะกว่า มันไม่ใช่ว่าแขนซ้ายไม่ทำอะไรเลย แขนซ้ายก็ยุ่งพอกัน ช่วยแขนขวาทำนู่นทำนี่ โอเค ถึงมันอาจจะไม่จริงที่ว่ามนุษย์เป็นสปีชีส์เดียวที่ถนัดมือข้างเดียวกัน แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าอย่างน้อยอะมนุษย์ถนัดขวามากกว่าซ้ายในแง่การใช้เครื่องมือ และตลอดประวัติศาสตร์ก็มีคนถนัดซ้ายแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดด้วย อันที่จริงอ่ะไม่มีคนกลุ่มไหนบนโลกที่ถนัดซ้ายมากกว่าขวา แม้แต่ชนเผ่าตามหมู่เกาะที่ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวเชิงวัฒนธรรมกับมนุษย์ส่วนใหญ่ก็ถนัดขวามากกว่า ถ้างั้นน่ะทำไมคนถนัดซ้ายอย่างเราถึงมีอยู่ ทำไมทุกคนไม่ถนัดขวา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยอะสิ่งที่น่าสนใจคือในกีฬาที่ต้องเล่นกับคนอื่น เช่นเทนนิส ต่อยมวย หรือว่าตีแบด คนที่ถนัดซ้ายจะได้เปรียบมากกว่า เพราะนึกดูนะ คนส่วนใหญ่ถนัดขวาใช่ปะ ทุกคนก็เลยชินกับการเคลื่อนไหวของคนถนัดขวา ทำให้คาดเดาการเคลื่อนไหวของคนถนัดซ้ายได้ยากกว่า ปรากฏการณ์เนี้ยที่คนถนัดซ้ายประสบความสำเร็จในกีฬามากกว่า ทำให้นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าการถนัดซ้ายก็ทำให้มีความได้เปรียบในทางวิวัฒนาการเหมือนกัน ถ้าคุณเป็นคนถนัดซ้ายแต่ก่อนแล้วคุณต้องไปบวกกับคนอื่น คุณก็จะมีโอกาสชนะมากกว่า ซึ่งก็แปลว่ามีโอกาสรอดมากกว่า วิวัฒนาการก็เลยคงคนถนัดซ้ายไว้ แต่ความได้เปรียบเนี้ยจะหายไปทันที ถ้ามีคนถนัดซ้ายกับขวาเท่ากัน เพราะก็เท่ากับความโกงที่ทำให้คนอื่นคาดเดาการเคลื่อนไหวยากก็จะหมดไป ดังนั้นน่ะคนถนัดซ้ายเลยต้องเป็นส่วนน้อยอยู่เสมอ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นน่ะก็ไม่ได้แปลว่าการถนัดซ้ายเป็นสิ่งที่สืบทอดทางสายเลือดเสมอไปนะ ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถฟันธงได้ว่าการถนัดซ้ายเกิดจากพันธุกรรมอย่างเดียวหรือเปล่า พันธุกรรมอาจจะมีส่วนบ้าง แต่งานวิจัยชี้ว่าสภาพแวดล้อมขณะอยู่ในครรภ์ อิทธิพลทางวัฒนธรรม รวมทั้งความบังเอิญก็มีผลเหมือนกัน จริงอยู่ที่ว่าถ้าคุณมีพ่อแม่ถนัดซ้าย คุณจะมีโอกาสถนัดซ้ายมากกว่าคนที่พ่อแม่ถนัดขวา แต่อย่าลืมว่าลูกของคนที่ถนัดซ้ายส่วนใหญ่ก็ถนัดขวาอยู่ดี แม้แต่ฝาแฝดยังถนัดคนละข้างได้เลย สรุปแล้วอ่ะคำตอบอาจจะไม่สะใจหลายคน แต่ถ้าเป็นวิทยาศาสตร์เรื่องความถนัดของมือ ยังไม่มีความเห็นร่วมกันขนาดนั้น แต่ก็มีสมมติฐานที่น่าสนใจเต็มเลย อย่างที่เราบอกไป ซึ่งมันก็น่าสนใจมากว่าแม้แต่สิ่งใกล้ตัวอย่างร่างกายเราเองเนี่ย ยังมีสิ่งให้ค้นพบอีกมากเลย เอาล่ะก่อนจากกัน ตอนเนี้ยผู้ต้องการความช่วยเหลือจากทุกคน คือเราอ่ะอยากผลิตวิดีโอได้แบบมั่นคงแล้วก็ยั่งยืน ทางหนึ่งที่จะช่วยเราได้คือการเป็น member ใน YouTube ถ้าใครชอบวิธีเล่าเรื่องของพูด หรือว่าเห็นด้วยกับสิ่งที่พูดนำเสนอ สามารถเป็น member ได้เพียงเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือ สามร้อย บาท สำหรับคนที่เป็น member นานๆทีเราอาจจะมี Exclusive Content ให้ เช่น Podcast หรือว่าเรื่องที่เราอยากบ่น แต่ว่าไม่ได้เอาไปทำเป็นวิดีโอ ถ้าอยากช่วยเรากดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครได้เลยนะ